สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง แมงลิงกะมา นอนเฮือนเนาะพี่น้อง มานอนเฮือนกะ มาพาหลิงหลิงมาหลิงหลิงบ่สำบายเนาะพี่น้องก็สิได้ไปดำนาซอยแม่ดำคือเก่าหลิงหลิง
ไปหาลูก
แหมสิไปไสลูก
ไปหา
ไปคลอง ไปน้ำไผ่
หาลูก
ไปย่างของ อย่าอมมือ ไปย่างของ
ไปฟ้าหัวบัว
ไปเบิ่งน้ำคลอง
อืม
โอ้ยบ่เคยเห็นน้ำคลองบ่ลูก
ปั๊มละ ไปใหญ่
ให้น้ำคลองมาฝากแม่หน่อยเด้อ
อืม
เอาน้ำคลองมาฝากแม่หน่อยเด้อ
เอาเปล่าใหญ่
เอาปลาใหญ่
ใหญ่หนึ่ง
ใหญ่ๆหนึ่ง
ไปเอาตัวหนวดถุงนมถุงขนมน่ะ
หลิงหลิงสิไปคลองครั้งแรกพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเห็นน้ำคลองและอยากไปคลองนำพ่อตู้ พ่อตู้เพิ่นสิลงไปจอบเรือ อยากเห็นน้ำคลองว่าซั่น
เพื่อหลาย
เรือหลาย ฮา แล้วบ่ย้านบ่น้ำคลอง
โคมีเฮือนเดียว
ฮะ
โคมีเฮือนเดียว
โดย แล้วบ่ย้านบ่น้ำคลอง
เฮ้
อืม แล้วบ่หนาวบ่ลูก
จีนั่นแน่
แล้วบ่หนาวบ่ แล้วเกิบแล้ว
เนี่ย
แล้วคือบ่เกิบซะ
ดูหลุด
อยู่รถเกิบอยู่รถ
อืม
ไผมัดผมให้
ฮิโต
พ่อตู้เอ้ยพ่อตู้ก็มัดผมเป็น อ้าวไปแล้วบ่ บ๊ายบายแน่บ๊ายบายขึ้น อืม ไปดีกว่าว่าซั่นเด้ ไปดีกว่าอยากไปเห็นน้ำคลอง โอ้หัวเฮ้อเฮ้อ อยากเห็นน้ำคลอง สบายดียามเช้าๆเนาะพี่น้อง แมงลิก็กำลังกะเกียมเสียน ไปดำนาเนาะ สิอัปเดต โดย อัปเดตเรือนให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แมงลิงก็บ่ได้อัปเดตแต่โดนๆล่ะ แมงลิงก็บ่ได้อัปเดตแต่โดนๆแล้วเนาะพี่น้อง ประตูก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยถ้าแม่เพิ่นเอาอันนี้มาขังแยงเอาขังไก่เนาะพี่น้อง ประตูก็ได้เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยก็ขอขอบพระคุณไปทางพี่พัดเด้อ ขอบพระคุณไปทางพี่พัดแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีสุผู้สุคนที่ช่วยเหลือแม่น้องหลิงเข้ามาเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศ คุณแม่ละไม้ ทั้งพี่พัด ทั้งพี่แพม แล้วก็พี่อำพร แล้วก็พี่พิษณุเนาะ ทั้งพ่อมีแม่เกียวที่เคยช่วยลูกเนาะ แล้วก็พ่อตู้กับหลาน ต่อมาก็ทางพ่อลูแม่น้ำทิพย์ แล้วก็แม่ใจดีทั้งสองท่าน ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อที่บ่ถิ้มบ่ปะแม่น้องหลิงเนาะ ขอขอบพระคุณสุผู้สุคน แม่น้องหลิงก็ดีใจเนาะพี่น้องได้ประตูเหล็ก แล้วก็ได้พื้นเรือนเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วก็ยัง ไปเบิ่งเนาะ สิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามีหยังแหน่เนาะที่แม่น้องหลิงสิอัปเดตให้เบิ่ง ในห้องเนาะพี่น้อง ในห้องนี่ก็ขอขอบพระคุณไปทางคุณแม่ละไม้ที่ช่วยเหลือห้องเนาะ เฮ็ดห้องให้แม่น้องหลิง ทั้งค่าสร้างค่าบล็อกเนาะพี่น้อง แม่น้องหลิงก็ได้ออกส่วนค่าสร้างเนาะพี่น้อง จำนวนอยู่ สามพันห้าเนาะพี่น้อง น่าจะสามพันห้านี่แม่น้องหลิงก็จื่อบ่ได้ แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ละไม้ที่ใส่บานประตูให้แม่น้องหลิง เด้ประตูของคุณแม่ละไม้งามขนาด ขอขอบพระคุณแม่ละไม้หลายเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคน ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแรง สุขกายสุขใจ เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลานตลอดไปเนาะ สุขุสุคน อันนี้ใส่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ส่วนประตู ส่วนประตูนี่ได้อันพี่พัดเพิ่นกะช่วยเหลือเข้ามาเนาะพี่น้อง จำนวนเงินอยู่ สี่พันสามร้อย เนาะ สาวแพงเพิ่นมามอบให้ บัดนี้พอมาเฮ็ดปึ๊บมัน มันบ่พอเนาะพี่น้อง เลยงบมันตกอยู่ห้าพันปลาย แมงลีก็ยังติดหนี้สาวแพงเนาะพี่น้อง <laughs> ติดหนี้สาวแพงอยู่พันหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาท ยังบ่ได้จ่ายเพิ่นเนาะ เพราะว่าเงินเก็บแม่น้องหลิงที่ผู้ใหญ่ให้มา แม่น้องหลิงก็ไปจ่ายค่าสร้างแอ้มห้องเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็ยังติดหนี้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็ว่าบัดมียามใดก็จั่งให้ เพิ่นว่า ก็จักยามใดเนาะพี่น้อง <laughs> แม่น้องหลิงก็บ่ได้ค่อยมีรายได้เนาะ บ่ได้หา ก็อยู่ๆไปพออยู่ บางทีก็สิพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงแล้วไร่แล้วนาพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง ก็คิดคิดว่าอยากไปเฮ็ดงาน หมากเล่นไม้ดกดก สวนท่าแม่ก็มีแต่เครื่องปลูกพี่น้อง ไม้ก็ล้ม อือหือ ต้อยหมากลิ้นไม้เรียบร้อยพี่น้อง อืม จะเอาไปผากอัน ป้าเมาสาวแพง เอาไปผากป้าเมาสาวแพงเฒ่าแม่เนาะบ่กัปตัน แมวลิงต่อยลงมาจากหมากนะ เนี่ย หักตัวนี้ อืม หลายขนาดพี่น้องบัดนี้ ต้องหาแนวใส่เนาะ ปลาเถอะ จักหมากเลยฮะ แปดเก้าหมากหน่อยพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นอันทำความสะอาด ถ้าแม่เพิ่นก็สิออกหน้าลิงลิงไปนำอันเฒ่าพ่อ ขึ้นมาแต่จอบเหือเพิ่นก็สิไปหน้าเนาะพี่น้อง อ้าโถ หลายขนาดพี่น้อง ไปแบ่ให้บ่าวแพงแล้วก็ เอาไปให้สาวแพงบ่าวอันปลาเมานั่น พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศอ้อมๆเนาะพี่น้อง ก็สิ หกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ตั้งแต่แล้วเฮือนกะแมงลิงก็บ่ได้เก็บเลย บ่ได้เก็บญ้อนหยัง ญ้อนไปเนาะพี่น้อง จักหน่อยมีเวียกไป จักหน่อยไปหั้นไปนี่ มาก็บ่พอสิได้เก็บ บัดนี้บัดยามนาเนาะพี่น้อง ฝนตก ฝนหยัง เปอะเปื้อน ก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อที่ช่วยเหลือแม่น้องหลิงเนาะ แม่หลิงก็ดีใจแรงที่มีพื้นปูนคือหมู่ได้เรือนงามคือหมู่เนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอปิดคลิป ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง พอได้มีแฮงดำนาเนาะ <laughs> เว้าแบบตลกเนาะพี่น้อง พอได้มีแฮงดำนา อู้ดำนายังเมื่อยเลย ก็ขอขอบพระคุณแม่ใหญ่ใจดีเนาะ ที่บ่ถิ่มบ่ปะลูก ดำนาเมื่อยเพิ่นว่า เมื่อยสุดๆเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ลงประมาณสี่โมงพี่น้องผัดแดดแดด แมงวิงบ่เคยมีเหื่อเนาะ บ่เคยมีเหื่อพอไปก้มดำนาเหื่อย่อยหน้าย่อยตาเนาะพี่น้อง คันแม่นลงตั้งแต่บ่ายโมง โอ้ย ยันแม่น้องหลิงเป็นลมคาไร่นา แดดแหมแฮงอีหลีอะหลอ มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้อง สิได้กะเกียมไป พู้นแหละ ไปนาแม่ดำเนาะ เดี๋ยวมันสิสวย ไปแล้วพี่น้องสบายดี